โอฬารไม้แบบสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับร้านโอฬารไม้แบบศูนย์บริการงานโครงสร้างนะคะ
โอฬารไม้แบบเป็นร้านให้เช่าไม้แบบพลาสติกเครื่องมือช่างนั่งร้านและจำหน่ายไม้ยูคาไม้หน้าสามด้วยนะคะ ครบครันสำหรับงานโครงสร้างเลยค่ะ โอฬารไม้แบบศูนย์บริการงานโครงสร้างของเรา นอกจากจะให้เช่าในส่วนเรื่องของงานโครงสร้างแล้ว เรายังยินดีนะคะ ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับงานโครงสร้าง ทางโอฬารไม้แบบของเราจะแนะนำพันธมิตรนะคะ ว่าไม่ว่าจะเป็นงานกระเบื้อง งานกระจก งานฝ้างาน built-in งานก่อฉาบ ซึ่งพันธมิตรของทางร้านเรานะคะ เป็นบริษัทชั้นนำที่มีชื่อเสียงในจังหวัดมุกดาหารเลยค่ะ
ส่วนรายละเอียดต่างๆนะคะ ว่าแบบพลาสติกเรามีอะไรบ้างนะคะ เป็นแบบอะไรบ้าง นั่งร้านมีส่วนอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็เครื่องมือช่างนะคะ มีอะไรบ้างวันหลังจะมาบอกรายละเอียดนะคะ ในคลิปหน้าโปรดติดตามด้วยนะคะ โอฬารไม้แบบขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนโอฬารไม้แบบด้วยดีเสมอมาค่ะ โอฬารแบบขอบคุณค่ะ